สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ท่านครับ มาหอดบานหอดซองนะครับ จัดการลื้อครับที่นี่ ลื้อ จุดซ่อนเร้นต่างๆนะครับ ตรงที่ มีเศษฝุ่นเศษเขา ล่างครับสำลีก็มาซอยคือกัน มาหอดบ้านสำลีเพิ่นก็มาหาเสี่ยวเพิ่นเลย กับเสียดงแล่นตำกันเลยว่าซั่น ลื้อทุกจุดครับ บ่เข้าเป้าปานใดครับรถเกี่ยวปีนี้ บ่เข้าเป้า บ่เข้าเป้าปานใดครับ เรื่องในจาก ซ่อมกะส่วนหนึ่ง ซ่อมกะส่วนหนึ่งครับ เรื่องรถหลายกะ ทั้งว่าผมก็บ่ถือว่าปานใดนะครับ แต่ว่า ผัดไปหนักตรงที่ว่า ราคาน้ำมันครับ เลยบ่เข้าเป้าปานใดครับ เลยบ่เข้าเป้าปานใด เลยบ่เข้าเป้าปานใดครับ ปีนี้ก็เบิดหลายครับค่าซ่อม เดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปสรุปให้ฟังนะครับ ว่า ปีนี้ตั้งแต่มื้อออกเกี่ยว ตั้งแต่มื้อออกเกี่ยวจนว่ามื้อปิดฤดูกาล นะครับ เบิดน้ำมันหลายปานใด ได้นาจักไร่ ค่าใช้จ่ายค่าซ่อม ค่าจิปาถะต่างๆนะครับ เสี่ยดงกำลังทำการถอดตะแกรง มาฮอดอุบลเมื่อคืนนี้ <coughs> ออกจาก สุรินทร์มา ออกจากสำโรงทาบมา 5:30ครับ 5:30มาฮอดอุบลจักทุ่มเหรอ โจมขึ้น ฮะ 2 ทุ่มบ่
2 ทุ่มแล้ว
2 ทุ่มเนาะ ฮอดอุบลราวๆ 2 ทุ่มนะครับ กะรื้อทุกชิ้นส่วนครับใจเย็นน้องๆหนัก3คนมันได้จังออก ตะแกรงมันถอดได้ง่ายเลย ถอดตะแกรงกับน็อต ข้างละ3ตัวครับอยู่ขามันนี่เขาก็รื้อซุ่มแผ่นปิดหยังทุกอย่างออกมาก็ ดึงถอดน็อตแล้วก็ดึงตะแกรงออกมาเลยแต่ว่าก็ต้อง3คน2คนก็ได้อยู่ แต่มันต้องผู้เคยถอดนะครับถ้าผู้บ่เคยถอดนี่ โว้ยหล่นทับหัวนิ้วโปรตีนกันหมดแล้ว รื้อทุกจุดครับแกะออกตรงไหนที่คิดว่าน้ำสิค้าง แกะออกเลยครับ ตรงไหนน้ำค้างแกะออกเบิด ถอดฝาล่างนี่นะครับเด้อ เอาแกะมาถอดทั้งล่างนี่ ฝาหน้าสีน้ำตาลสีเทา แม่นถอดเลย หรือเบิดครับ จุดที่ว่าน้ำที่ค้างถอดออกเบิดเลย แล้วก็ทำการล้าง เดี๋ยวเขียวเขาข้างนี่นี่บักลายเขียว เปิดฟ้าสกูออกก็เอาสอบห้องเอานี่ สภาพเครื่อง รถ6 ปี กิบกิบครับรถผม เพราะผมไม่ค่อยได้ใส่นักปานใด น้ำแต่มือมากับรถพุ่นซ้ำเก่า เปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่อง เครื่องกิบครับเครื่องบ่มีเยิ่มครับ สวยงาม เครื่องกิบกิบอยู่ของผม ด้านข้างนี้ เดิมเบิดครับเดิม เบิด ชุดอุ่มชุดนี้ก็เพิ่นมาตกแต่งเอามาน้ำเพิ่นนะครับ ห้ามเอากุญแจเบอร์12มาคันนี่เขาในนี่ลูกบอกนี่ เห็นบ่นะนั่นๆนี่ เปลี่ยนลูกปืนตอนนั้น เขียวคันเขาบ่เนี่ย แม่น บ่ตัวไหนล่าง เออ ดำต่อที่ สำลีก็ทำการ แกะนะครับบ่ได้บอกยาก ถนัดเรื่องหม่างนี่ เร็วขนาดแต่ประกอบขึ้นมันยังซ้ำเก่าครับ เหลือ <laughs> ญี่ปุ่นเฮ็ดเกิน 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 <coughs> มาแต่มาครับทีมงานก็ยึงยังยึงยังเลย คันเขาเด้อน้องเด้อมันคันออกเด้อ กดลงเด้อคันเขา กดลง หืม เห็นก็ปล่อยมันแปลว่ามันกัดกันเด้นี่ สภาพแท็กเขาก็เปลี่ยนพี่น้องเพราะเป็นแท็ก2 ปีโอ้ขี้หายแห้งแท็ก ยี่ห้อนี้ขี้หายครับยี่ห้อนี้ อีกยี่ห้อหนึ่งของผม พุ่น ยังงามๆอยู่4 ปี 4 ปี แต่ว่า สลิงมันขาด ลูกสาวครับลูกสาวหล่า ลูกสาวหล่า เป็นหยัง ฮะแกะๆเอากอแกกดิ มาบอกลมเว้ยหญิง บอกลมถอดมือเฮ็ดเกียร์นี่ เออบอกลมในหญิงอัน เอ้าไม่งอดตอด
ไม่หมดคือมีไว้อยู่นี่
ไม่งอดตอด เออมันแรงก็ไปห่ม ไม่ยากหรอก มันแรงก็ไปห่ม
หมดตอดเว้ย
ฮีฮ่า
โอ้ก็ว่า ได้ไปหงอดออกก่อน
โอ้ย ไอ้จักมันมีเนาะ
ไหลมันโผล่กูเนี่ยบ่กูนั่งอยู่ไกลนึงกูยังเห็นไหลมันอยู่ เฮ้ยสภาพรถตั้งแต่มือออกเกี่ยวตั้งแต่เดือน วันที่10 สิงหาเนาะ10 สิงหางานแปลงแรก ที่ผมออกอยู่หิมโมนนะครับ วันที่10 สิงหาออกแปลงแรกตั้งแต่ผุนตีคันฝนบ่ตกก็ขึ้นรถบ่ถึงน้ำจักเทื่อนะครับ ย้อนหมุกโจ้ล่างหน้ารถเนี่ยจังว่างานเบิดตอนอยู่สุรินทร์
ผมอย่างเด้อ
ให้ล่างซั่น
นี่ทั้ง
โอ้ยกะย้อน อยู่ซื้องานก็ขาดปุ๊ดไปซื่อๆนี่ มื้อแรกยังเกี่ยวมื้อสุดท้ายยังเกี่ยวถึง30ไร่พุ่นเนาะ อยู่สู่งานขาดปุดไปซื่อเอ้าวะสเตอร์ครับ เกี่ยวบนถึงเปลี่ยนบนถึง50ไร่อยู่ ซึกล่ะยี่ห้อของสีเขียว บอกเลยครับบ่ดี ผมบอกตรงๆเลย ผมใส่มาเบิดครับสเตอร์ ผมลองใส่เบิดทุกยี่ห้อ แต่ว่ายี่ห้อนี้บ่ผ่านครับ เกี่ยวบนถึง50ไร่อยู่ไปล่ะ ซึกเบิดล่ะครับ อีกยี่ห้อหนึ่งครับสีแดง ผมใส่อยู่ประจำตัวนี้ หน้าแรงกับหน้าปีนี่ ใส่ไปเลยครับ จังเบิดผมมาเปลี่ยนออก ก่อนผมจะมานี่แค่ผมเกี่ยวได้ก็50ไร่แหละ ผมใส่ตัวนี้นี่เบิดล่ะได้กลับแล้วครับ คือขางละ25ไร่นี่
แกง
เบิด ถอดตะแกรงออก ก็จะลุยงานไถหน้าตัวแล้วครับนี่ไถกบตัวฟาง อ่ะ ดึง ให้กำลังใจ อย่าเฮ็ดตกเด้อ เบาเบา เครื่องนึงแล้วก็ส่วนเด้อโจยืนข้างๆหนักได้ตก เบา เออ
บอกไม่มันหนัก
ฮะ ว่างก่อนเออ พี่ยางรถพี่ยางรถพี่ ทับยาง เออนั่นแหละ ดีดีดี อุ้ยโจงไปสวนเอายางมานี่
นี่ละ
น้ำ
หิมรถไฟนี่ละ
นี่รถไฟบ่
หิมรางรถไฟนี่ละ
มันก็ดึกขี่ใส่บ่ ก็มีที่เป็นเนี่ย
โอ้ยเป็นแผ่นนี่
โอ้ยเว้าบ่สุภาพเลย เว้าบ่สุภาพเลย
ให้เราเอาครับ
เฮฮาครับคลิปนี้เฮฮาอย่าดราม่าเลยพี่น้อง คลิปนี้เฮฮาครับ
โอ้ตาย
คันสำลีเห็นไปแห่งสิหัวข้างเนาะเสียดงเนาะ กินข้าวยามไรบ่ใกล้โต้งโอ้ยว่ามันใจสิขาดทิ่ม คันกูได้เว้านี่ขึ้นมานี่ น้อยเดียวเพิ่นก็หัวเด้จอบล่ะ มันโจ <laughs> สั่นๆพ่อบอกหัวบาดนี้เห็นมึงโจหัวซ้ำนี่โอ้ย เจอเสียดงเฮ็ดเส้นเข้าไปที่ล่ะ เจอเสียดงเฮ็ดเส้นเนาะ ภายในครับ นี่ตู้ เบา เบาจังไดบุยุกออกนักอิงติ่งอยู่ ขานี่แน่นดีครับ แน่นดีอยู่ ขาตะแกรง ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ครับ น้อยๆซ้ำนี่ มันจ่อหูเองได้พี่น้องนี่450ได้ครับนี่ อยู่พี่บูลนี่ นี่ครับซื้ออยู่พี่บูลอำเภอพี่บูล ร้านอะไรนี่พี่บูลสกรูหนึ่งนี่ตัวนอนนี่ผมเปลี่ยนใหม่ครับ
เอาดีแล้วบ่อย่าง ยืนลุงขี่รถเอาบ่
หัวเขียวขึ้นมาเปิดทางล่างนู่นนี่เขียวตัวนี้เขียวสกรูหนึ่งนี่เขียวสกรูหนึ่งนี่เปิดทางล่างนู่นนะ
ข้างนอกละ
ขันออกนะ
ตำรวจ
เอาลงซื้อ เอาแต่นอดออก เขาเฮียโขบเลยนี่เขาร้ายเติบเลยหุ่นนะ
นั่นนะ ตัวนี้บ่
เฮียกันเฮียโลด ไปเอาอยู่หัวเหือนกูนั่นเขาอย่างไร
เขายังมาให้อยู่สอบเครื่องสอบคน
นี่ใช่ละ
นี่คนนะ
เขาเหนียวตัวมึงเห็ดติดมาบ่
เฮ็ดติดเลย โอ้
ในสุรินทร์
ไม่เจ๋ว
มันปล่อยบ่เบิดเว้ยคนขึ้นที่เบิ่งทางกลางคืน เครื่องสอบเนาะ เขามันเปียกก่อนสิบ่เบิด เปิดออกยังมันเศร้าอาหยาอยู่ รถ
โอ้อยากกินอยากเห็นหน้าวะ
ผม
กวนกันดอกเว้ย
36 ปีนะครับ
ลงยังฟาดมาทางผีอยู่มาฟูกัน
3,700 ชั่วโมงครับ ประมาณ 3,700 สภาพก็ยังกิบกิบครับ
เฮ้ยคือบอกเหรอ
กิบกิบ ธรรมดายังบ่ปานใดครับ ซ้ำนี่ สบาย ตะแกรงครับนี่เบิ่งเอาพี่น้อง หลายคนถามกันมาหลายครับตะแกรง ข้างล่างของมากับรถครับ ตัวนี้มันก็ผมใส่นี่คือผมไปซื้อตะแกรงศูนย์นะครับมันโมมี ผมก็เลยลองเอาตะแกรงตัวนี้มาใส่เบิ่ง เลยเอาตะแกรงตัวนี้มาใส่เบิ่งครับก็นี่นะครับ สภาพ งามๆ ใส่ดีอยู่ครับใส่ดี ใส่ดีสั้นไปนี้ซุ่มนี่ โอ้เอาไปสั้นไปทั้งหมดมันสิเสีย ของซุ่มที่เรียกกันหน่อยเอามาสั้นพี่ โอ้ย ล่มกับวีวีอยู่ เกียร์สวมแล้วว่ามีเยิ่มครับวันนี้ กิ๊บเดินจวดเป็นจวด นิ่มเป็นนิ่มครับ เดินดีขนาด โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ กดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนุ่มน้องมาถ่ายรูปนะ ยืนเฮี้ยงกันยกโป้นี่เราพี่ นี่ ถ่ายรูปเบิ้งเฮ็ดหน้าปกมึง ยกโป้นี่ยกโป้ เท่านนะ <laughs> แก้ว <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ